ลาดการเงินระหว่างประเทศ ข่าวสารข้อมูล part แรก part ที่สอง อะไรครับ ตลาด ตราสารทุน แล้วก็ตราสารทุน นะครับ อันถัดไปก็คือตลาดตราสารหนี้แล้วก็ตราสารหนี้นะครับ ก็คือบทที่สามและบทที่สิบเอ็ด เรากำลังจะพูดถึงบทที่สามก่อน บทที่สาม บทที่สามจะอยู่หลังบทที่สองก่อนบทที่สี่ เพราะเห็นหากันนานแล้วเกินเวลาหาบท นะครับ โอเคไหม พอได้ยัง ตลาดตราสารหนี้ อ่ะ เจอนะครับ ผมเริ่มเลยนะ เขาบอกว่าถ้าพูดตามหลักการเขาบอกว่าตราสารหนี้เป็นตราสารทางการเงินที่ผู้ออกซึ่งเรียกว่า เป็นผู้ออกตราสารหนี้เนี่ยเป็นผู้กู้เงินหรือผู้ให้กู้ครับ ผู้กู้ แค่นี้คุณต้องเข้าใจแม่นๆก่อน เพราะเดี๋ยวหลอกมีหลอกให้ผู้กู้ผู้ออกอะไรเนี่ย ผู้ออกตราสารก็คือผู้กู้เงินนะ เอาเงินมาเอาตราสารไป เจอยังครับ เจอยัง บทที่สาม นะ เอ๊ะมันเรียงแบบไหนเนี่ย ทำไมบทที่สามมันมันห่างมันไกลๆไปหน่อย นี่บทที่สามครับ เปิดบทที่สามนะครับ เอ่อ เขาบอกว่า ผู้ผู้ออกเนี่ยนะครับ ก็มีภาระผูกพันที่ต้องจ่ายจ่ายอะไรให้กับผู้ถือตราสารครับ ดอกเบี้ย เป็นงวดงวด แล้วก็มีมูลค่าไถ่ถอนเมื่อครบกำหนด อันนี้แหละเราเคลียร์ๆอยู่แล้วนะ ผมไม่พูดบ่อยนะ เดี๋ยวไปเจอกันในควิสเลยแล้วกันว่าเราเข้าใจจริงหรือเปล่านะครับ ก็มาดูเรื่องของตลาดแรกสักนิดหนึ่งนะครับ มันก็จะแตกต่างกับตราสารทุนระดับหนึ่งนะครับ เขาบอกว่ามีกระบวนการออกพันธบัตรรัฐบาลและรัฐวิสาหกิจ พันธบัตร เป็นตราสารทุนหรือตราสารหนี้ ตราสารหนี้หาไม่ง่าย พันธบัตรรัฐบาลหมายถึงใครกู้ใคร รัฐบาลกู้ กู้เงินเท่านั้นเองออกพันธบัตรมานะครับ สมัยก่อนผมไม่งงว่าพันธบัตรคืออะไร พูดถึงพูดถึงไม่ค่อยมีใครอธิบายพันธบัตรคืออะไร ก็คือรัฐบาลกู้เงินนะครับ ตรงเนี้ยมันออก มันจะออกข้อสอบนะครับ พอสมควรเลยแหละ ไอ้ตรงที่เขียนเขียนเนี่ยนะครับ คุณต้องอ่านจำให้ได้ แต่ผมจะพูดอธิบายหลักการนิดๆหน่อยๆนะครับ ว่า ว่ามันคืออะไรนะ เขาใช้วิธีการประมูล คิดภาพตามว่าประมูลยังไง นี่เจอแล้วใช่ไหม มีสมาธิหน่อยนะเดี๋ยวอ่าประมูล ตามหลักการทั่วไปประมูลเนี่ย คนที่ให้ราคา ทำไมยังแพงหรือถูกถึงจะได้ถึงจะได้ของไปครับ แพงถูกไหม ก็ง่ายๆเลยอะรัฐบาลก็บอกว่าใครจ่ายฉันแพงสุดก็ได้พันธบัตร แต่ทีนี้มันมีวิธีประมูลแบบนี้ครับ อ่ะดู ดูข้ามมาที่บอกว่าใช้ competitive bid หรือ American Auction หรือ Multiple Price Auction นะครับ นะดูนี้นะครับ เขาบอกว่าผู้ที่เสนออัตราคิดลดต่ำสุด หรือเสนอราคาสูงสุด นะ เราเข้าใจตรงเราเข้าใจง่ายๆอยู่แล้วแหละว่าใครเสนอราคาสูงสุดอ่ะ คุณก็ได้ไปอยู่แล้วถูกปะ นะแต่คุณต้องเข้าใจด้วยว่าการที่เสนอราคาสูงสุดนั้นก็คือการเสนออัตราคิดลดต่ำสุด แปลเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆคือว่าฉันขอดอกเบี้ยน้อยสุดนั่นเอง นึกออกไหม เวลาคุณให้ใครกู้เนี่ย คือรัฐบาลขอกู้ถูกไหม คนที่มาแย่งกันคือแย่งให้รัฐบาลกู้ใช่ไหม ใครก็ตามที่ขอดอกเบี้ยชั้นน้อยสุดเนี่ย ก็คือ ชนะไป นี่แปลเป็นไทยง่ายๆก่อนนะ แต่ถ้าคุณไปคุยนักวิชาการเขาจะเอ๊ะไม่ไม่ช่างเขา <laughs> คุณเข้าใจตรงนี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวมันจะงง เข้าใจนี้ถูกไหมซึ่งอัตราคิดอัตราคิดลดต่ำสุดคือเอาดอกเบี้ยน้อยสุด โอเคไหมเอาดอกเบี้ยน้อยสุดนะครับ ทีนี้ประเด็นประเด็นยังไม่จบประเด็น ประเด็นก็คือว่า ไอ้ไอ้แบบไอ้ bid แบบเนี้ยไอ้ bid แบบต่างราคาเนี่ยนะครับ bid แบบต่างราคาเนี่ยคนชนะเนี่ย ก็จะได้จำนวน ตามที่ต้องการไป ผมบอกผม bid ผมบอกราคาเนี้ย ดอกเบี้ยขอแค่นี้ จำนวนเท่านี้ ปรากฏว่าไม่มีใครเจ๋งกว่าผมเลย ผมก็จะได้ จำนวนที่ผมต้องการไป ด้วยราคาที่ผมเสนอ ถูกไหม คนถัดไปก็จะได้ไปตามลำดับนึกออกไหม นึกออกไหมครับใครที่รองลงมาเพราะไม่มีใครรู้กันไงก็เหมือนกับยื่นประมองยื่นซองประมูลไม่มีใครรู้ว่าใครจะต่ำสุดก็ได้อย่างนี้ไงครับอันนี้แฟร์แฟร์ไหมครับ เข้าใจไหม อ่าทีนี้มันจะมีเขาบอกว่านี้ เกิดปัญหาคำสาปแช่งของผู้ชนะ เป็นไงวะ คำสาปแช่งผู้ชนะ ผมก็งงเหมือนกันนะว่าปัญหานี้มันเป็นไงนะ คือปัญหาก็เข้าใจง่ายๆคือผู้ชนะเนี่ยมันอยากชนะมากเลย ฉันก็บิดเต็มที่อ่ะ เอาเอาเอาดอกเอาดอกเบี้ยต่ำสุดแล้วก็ดันชนะ พอชนะก็ได้ไปจำนวนหนึ่ง ก็เดือดร้อนแล้วก็สาปแช่งว่าแกไม่บิดเท่าฉัน เนอะปะแล้วก็รับภาระอยู่คนเดียวด้วยจำนวนเท่านี้นี่คือคำสาปแช่งผู้ชนะ แปลกไหมไม่แปลกหรอก นะแต่เขารู้สึกว่าวิธีนี้มันอาจจะทำให้ บางครั้ง คนก็ไม่กล้าบิดต่ำมากเหมือนกัน นึกออกปะ เพราะพอกลัวกลัวชนะ แล้วก็กลัวว่าจะชนะมากแบบเดือดร้อนเทียบกับชาวบ้าน ก็เอาเป็นว่าเป็นวิธีหนึ่งที่เราใช้อยู่นะ ที่เราใช้อยู่แบบนี้นะครับ แต่มันมีอีกแบบหนึ่งก็คือสมัยก่อนเขาใช้แบบราคาเดียว แบบราคาเดียวหมายถึงว่าต่างคนต่างเสนอดอกเบี้ยที่ต้องการมา นะไหมแล้วก็คิดเฉลี่ย แล้วทุกคนก็ได้ด้วยราคานั้นเหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่าคนที่ชนะเนี่ยก็จะได้จำนวน คนที่ชนะได้จำนวนเยอะนี่ครับจำนวนที่ต้องการ คนที่คนที่เสนอราคาดีที่สุดมาเนี่ย ก็จะได้จำนวนที่ต้องการ แต่ว่าไอ้ตัวราคามันจะปรับเป็นราคาเดียวกันทุกคน นึกออกไหม ยกเป็นรูปธรรมเช่น ผมเสนออัตราคิดลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ มีคนเสนออัตราคิดลดมา หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใครชนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ชนะถูกไหม ห้าเปอร์เซ็นต์ ชนะ ถ้าเป็นแบบต่างราคาก็คือว่า เขาก็จะเอา ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมไปคำนวณราคาปุ๊บปุ๊บผมต้องจ่ายให้รัฐบาลเท่าไหร่ ก็ผมก็จ่ายเท่านั้นไป ก็คือผมจ่ายราคาแพงถูกไหม อ่า เสร็จแล้วไอ้ หกเปอร์เซ็นต์ มาก็คำนวณไปปุ๊บก็จ่ายไป เพราะฉะนั้นผมจ่าย หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะซื้อพันธบัตรรัฐบาลด้วยราคาที่เหมือนกันหรือต่างกัน ต่างกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบที่ราคาเดียวคือ ห้า หก เจ็ด เฉลี่ยกันแล้วสระตะสักประมาณ หก เก้า หกเปอร์เซ็นต์ นั้นไปคิดเป็นราคาที่ต้องจ่ายรัฐบาล แล้วก็จ่ายเท่ากันหมด เพียงแต่ว่าผมจะได้จำนวนที่ต้องการก่อน ไอ้ที่เหลืออาจจะไม่ได้ อาจจะไม่เหลือให้ถึง นึกออกไหมครับ ถ้าผมชนะผมอยากได้เยอะๆ อาจจะครบหมดเลยนะ งงไหมครับ งงไหม ถ้างงก็จำไปก่อน เพราะว่าอธิบายยาวเดี๋ยวมันเสียเวลานะ แต่ว่าเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับ นะครับ ลองไปคิดตามต่อสักนิดหนึ่งนะ บ้านเราใช้แบบนี้นะ บ้านเราใช้ American Auction นะครับ เอางี้ถ้างงถามถามเพื่อนก็ได้นะ ถามเพื่อนช่วยกัน อ่า เพื่อนก็งงใช่ไหม เวลาทำเป็นกลุ่มคุณจะรู้ว่ามีใครที่อาจจะเข้าใจเรื่องนี้ได้ ก็ไปถามเขา เขาอาจจะมีความถนัดคุ้นเคย อันนี้การออกหุ้นกู้ภาคเอกชน เมื่อกี้รัฐบาลออกใช่ไหมครับ อ่า แล้วออกตราสารหนี้เนาะ หุ้นกู้ภาคเอกชน ออกทำได้ไหมครับ ทำได้ไหม ได้ ก็บริษัทฉันอยากจะออก ฉันอยากจะกู้เงินออกตราสารหนี้ ก็ทำได้ เขาเรียกว่าหุ้นกู้นะครับ ก็คล้ายๆการทำ พี โอ และ พี พี นะครับ ทำคล้ายๆกัน พี โอ และ พี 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 ก็ เอ่อ พี โอ ผู้ออกต้องขออนุญาตจากกลต.นะครับ เน้นว่ากลต.นะครับ มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือด้วย ถามว่าทำไมต้องมีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือครับ เพื่อให้ เพื่อให้ผู้ลงทุนตัดสินใจ นึกออกไหมครับ เพราะการขาย ที โอ นี่ขายให้ใครบ้างครับ ประชาชนทั่วไปทั้งหมด ถ้าคุณไม่มีข้อมูลอะไร คิดง่ายๆคุณต้องมีข้อมูลอะไรให้กับประชาชนบ้าง ก็ต้องมีการจัดอันดับอย่างเป็นทางการว่า เฮ้ย ความเสี่ยงของ บริษัท A กับบริษัท B เนี่ย แตกต่างกันอย่างไร นะ ใช่ไหม ซึ่งโดยปกติถ้า A ความเสี่ยงมันเยอะกว่า คุณคิดว่า ดอกเบี้ยที่เขาให้กับประชาชน จะมากหรือน้อยกว่า B ครับ มากกว่า เพราะเสี่ยงเยอะ ประชาชนจะบอก เฮ้ย ฉัน ฉัน เอ่อ A เสี่ยงกว่า แล้วให้ดอกเบี้ยน้อยกว่าด้วยใครจะไปเอา ถูกไหม ก็เสี่ยงกว่าก็ให้ดอกเบี้ยมากกว่า ที่ประชาชนก็ตัดสินใจเอาเอง แต่ต้องมีความข้อมูลนี้ให้กับประชาชน นะครับ อ่า ทีนี้ตรงทำ พี พี นะครับ private placement ขออนุญาตตรงนี้นิดนึงต้องขออภัยนะว่า อ่ะฟังดีๆนะ มันจะคล้ายๆกับตัวตราสารทุนใช่ไหม แต่จำตัวตัวเลขตราสารทุนได้ไหมว่าเจาะจงไม่เกินกี่รายใน สิบสอง เดือน อาจารย์เมื่อวานอาจารย์พูดถึงเรื่องนี้ไหม เอางี้ผมเคลียร์ให้ฟังเลยง่ายๆนะ ปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนเป็น ห้าสิบ ราย ใน สิบสอง เดือนนะ อันเนี้ยนะ แล้วไอ้ตราสารทุนที่ผมที่ในชีตคุณมัน สามสิบห้า เนี่ย ก็ ห้าสิบ ด้วย แต่ที่ผมไม่ตอนแรกผมไม่อยากจะเปลี่ยนเพราะว่า ผมไม่แน่ใจว่าข้อสอบมันเปลี่ยนทันเปล่า นึกออกไหม ผมเอาเป็นว่าผมบอกไว้สองอันเลยนะ สามสิบห้า หรือ ห้าสิบ โอเคไหม ถ้าออกมาทั้งคู่ทำไงดี คุณตอบอะไรดี ถ้าออกมาทั้งคู่คุณก็ตอบ ห้าสิบ ถูกไหม ก็มีสองอันไง ถ้ามีสองอันคุณจะตอบอะไร คุณก็ตอบอันใหม่กว่า
มันไม่เปลี่ยนใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิบสามสิบเจ็ดเดี๋ยวบอกอะไรนะครับ ถ้ามันไม่มีอะไรออกมาเลย สามห้า ห้าสิบ ทำไงดี
มันคงไม่ใช่กระเป๋า
คุณสงสัยใช่ไหมเอออีกนิดนึงเมื่อกี้ค้างไว้นะครับ ไอ้นักสถาบันเนี่ย สถาบัน สิบเจ็ด เนี่ย ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็น สิบสาม นี่ อย่าไป อย่า บางทีอย่าไปคิดว่าทำไมเป็นอย่างนั้น ทำไมอย่างนี้ คือช่างมันเถอะ ฉันขอฉันผ่านโอเคแล้ว บางครั้งคนเรามันไม่เป๊ะหรอกนะครับ นะ เพียงแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจ ผมกำลังเช็คข้อมูลอยู่จริงๆแล้วว่า เฮ้ย ตกลงข้อสอบมันเปลี่ยนยังวะ นะ แต่ว่าผมก็แบบ เนี่ยมันเปลี่ยนไปไม่นานนี้เองนะครับ ไอ้ความจำกัดความอะไรเงี้ย ผมก็ไม่ค่อยชอบกฎระเบียบอะไรพวกนี้หรอก แต่เราต้องรู้ไว้เท่านั้นเองนะครับ ครับ
สรุปคืออันเก่าเป็นสามสิบห้ารายกับ
สิบเจ็ด อันใหม่เป็น ห้าสิบ กับ สิบสาม อ่า เกตขอบคุณมาก อันเก่าเป็น สามสิบห้า กับ สิบเจ็ด นะ อันใหม่เป็น ห้าสิบ กับ สิบสาม นะครับ จำก็ยากอยู่แล้ว มันมีจำเพิ่มขึ้นมาอีกคู่หนึ่ง โอเคนะครับ อ่า ก็ไม่มีอะไรก็ พี พี ก็คล้ายๆกันเนาะ ก็คือ เอ่อ จำกัดจำนวนนะครับ ก็ไม่ต้องกฎระเบียบก็ไม่ต้องเยอะมากนะครับ ตลาดรองอีกนิดนึงนะเดี๋ยวเที่ยงจะได้เลิกนะครับ ตลาดรองเป็นผู้เป็นตลาดที่ผู้ซื้อขายตราสารหนี้ซื้อขายหลังจากอันนี้เรารู้อยู่แล้วเนาะเพียงแค่ว่าดูว่าเป็นทางการไม่เป็นทางการพูดไปแล้ว อันไหนพูดไปแล้วผมจะข้ามไปเร็วหน่อยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ประโยชน์ของมัน โอ้ยพูดไปหมดแล้ว นะเดี๋ยวกลับไปทวนเองนะครับประโยชน์ในฝั่งของเศรษฐกิจโดยรวมของผู้ออกและต่อนักลงทุนนะครับ ผู้เกี่ยวข้องนะครับ มีตัวไหนที่น่า เน้นบ้างเอ่ย ผู้เกี่ยวข้องไปดูนะครับมีมีใครบ้างนะครับ อาจจะงงตรงนี้ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับ ดูนิดหนึ่งผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ เขาทำหน้าที่อะไร นะบางครั้งถ้าเกิดออกหุ้นกู้ถ้าเกิดเพื่อให้ความสบายใจแก่ผู้ลงทุนเนี่ยบริษัทผู้ออกหุ้นกู้เขาจะมีตั้งว่า มีตั้งผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้มาผู้แทนตรงนั้นเนี่ยเขาจะช่วยเหมือนกับเป็นตัวแทนนักลงทุนน่ะ ช่วยดูอะไรต่างๆเพื่อเรียกร้องเพื่อดูว่าทำตามกฎระเบียบหรือเปล่านึกออกไหมครับซึ่งเป็นนักลงทุนคุณดีใจไหมถ้าเกิดมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ด้วย ดีถูกไหมครับเพราะเราก็ไม่ไม่รู้เยอะมากนะก็เป็นเป็นอีกเอ่อเขาเรียกอะไร ผู้เกี่ยวข้องอันหนึ่งนะครับถ้าเขาถามเรื่องผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้คุณก็นึกง่ายๆว่าเขาทำหน้าที่คล้ายๆผู้ลงทุนนั่นแหละแต่เขาเชี่ยวชาญกว่าโอเคไหมครับ นะอันอื่นก็ไม่มีอะไร นะครับ อ่า ทีนี้การลงทุนนะครับอ่าการลงทุน เอาไปพักก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเลยเวลาไปเยอะมากนะครับเดี๋ยวเรากลับ